สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุดา ไตรวิชานันท์ ครูโรงเรียนวัดท่าเรืออุตสาหวิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 2 ดิฉันได้รับมอบหมายจากท่านผอ.วรเทพรักษาพงศ์ให้รับผิดชอบในส่วนของโครงการโรงเรียนหัวแข็ง ซึ่งโครงการโรงเรียนหัวแข็งของเรามีแผนงานการรณรงค์การสวมหมวกกันน็อกนะคะ ในโครงการตรงนี้นะคะ เราได้เน้นเรื่องของการ ขับขี่ปลอดภัยและเสริมสร้างวินัยจราจร นะคะ โรงเรียนวัดท่าเรือของเราเป็นโรงเรียนที่อยู่ในโครงการโรงเรียนคำพ่อสอน และเป็นโรงเรียนที่ได้รับโล่รางวัลโรงเรียนดีไม่มีอบายมุขนะคะ ในส่วนของการทำงานแผนงานรณรงค์ครั้งนี้ ดิฉันขอน้อมนำพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 9 และพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่ 10 มาเป็นแนวทางในการดำเนินงานนะคะ เพราะว่าต้องการให้ ในการทำงานครั้งนี้อยากให้ทุกคนได้ทำงานทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด แล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนประมาทนะคะ มีสติรู้ตัวตลอดเวลา แล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนนะคะ ขาดความรอบคอบ เพราะทุกคนถ้าหากว่ามีความประมาทและขาดความรอบคอบเมื่อไหร่นะคะ ความเสียหายความผิดพลาดย่อมเกิดขึ้นแน่นอน ค่ะสำหรับในการทำงานรูปแบบในการทำงานแผนงานรณรงค์ครั้งนี้นะคะ เป็นการทำรูปแบบการมีส่วนร่วมของบ้านวัดโรงเรียนนะคะหรือเราพูดสั้นๆว่าบวรนะคะ บ้านก็คือชุมชนผู้ปกครองนะคะ วัดก็คือพระสงฆ์แล้วก็คุณธรรมที่พระสงฆ์ได้ สั่งสอนเด็กๆนะคะ ในส่วนของโรงเรียนก็มีคณะคุณครูแล้วก็นักเรียนในโรงเรียน สำหรับเมื่อจะทำงานนะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านวัดโรงเรียนเราจะมีการทำข้อตกลงร่วมกันก็คือ MOU นะคะ ในส่วนของแผนงานรณรงค์ครั้งนี้นะคะ เราได้ยึดตาม 5 เสาหลักขององค์การอนามัยโลกมาเป็นแนวทางในการทำงานนะคะ โดยทำเป็นยุทธศาสตร์ 5 ด้านนะคะ ให้เกิดความปลอดภัยกับในโรงเรียนสำหรับยุทธศาสตร์ด้านที่1นะคะ การบริหารจัดการความปลอดภัยบนท้องถนนนะคะ เรามีการจัดกิจกรรมในการจัดตั้งคณะทำงานในโรงเรียนด้วยนะคะ แล้วก็มีการทำ MOU กับหลายๆฝ่ายนะคะ มีการจัดทำตามแผนงานรณรงค์ ในการที่จัดทำตามยุทธศาสตร์ด้านหนึ่งนะผลที่ได้รับก็คือเป็นการมีเครือข่ายภาคีเครือข่ายมากขึ้นนะคะการส่งเสริมให้เรียนมีส่วนร่วมนะคะ แล้วก็บุคลากรนักเรียนผู้ปกครองทุกคนนะคะที่มาโรงเรียนก็จะสวมหมวกกันน็อก 100% ค่ะ สำหรับยุทธศาสตร์ที่2นะถนนการสัญจรจะอย่างปลอดภัยนะคะ ก็คือในโรงเรียนมีการวางแผนผังถนนนะคะให้เกิดความปลอดภัยเวลาที่ผู้ปกครองเข้ามาส่งบุตรหลานนะคะจะเกิดความปลอดภัย นอกจากนั้นทางหน้าโรงเรียนของเรานะคะ ก็จะมีสะพานลอยนะคะ ก็จะให้เด็กทุกคนนะคะที่จะมา โรงเรียนนะคะได้ขึ้นสะพานลอยข้ามสะพานลอยเพื่อความปลอดภัยด้วยนะคะ ผลที่ได้รับนะคะเกิดความปลอดภัยกับทุกๆคนนะคะ ในส่วนวิทยาศาสตร์ด้านที่3นะคะยานพาหนะปลอดภัย อันนี้ก็คือมีวิทยากรที่ให้ความรู้ในเรื่องของการดูแลก่อนที่จะ ใช้ยานพาหนะดูแลก่อนว่ามีความปลอดภัยแค่ไหน แล้วก็ ในการดูแลรักษาจะทำอย่างไรให้ใช้ได้ตลอดไปนะคะ ผลที่ได้รับก็คือนักเรียนทุกคนก็จะทราบผลกระทบของการที่ใช้ยานพาหนะที่ไม่ปลอดภัยนะคะ แล้วก็รู้จักดูแลบำรุงรักษา ยานพาหนะของตัวเอง แล้วก็มีประสบการณ์ตรง สำหรับวิทยาศาสตร์ที่ 4 ผู้ใช้รถใช้ถนนปลอดภัย อันนี้เรามีกิจกรรมเยอะมากเลยนะคะ โดยการที่จะทำคู่มือนะคะ ในแต่ละชั้นได้เอาไปใช้สอนนะคะ แล้วก็มีการจัดอบรมให้กับเด็กๆนะคะ มีจัดกิจกรรมสร้างจิตสำนึก โดยที่เรียนเขียนจดหมายสื่อรักถึงผู้ปกครองนะคะ แล้วก็มีการเผยแพร่ความรู้เรื่องของหมวกกันน็อก โดยการแจกแผ่นพับนะคะ ในขณะที่เราเดินรณรงค์เราก็จะแจกให้กับ ผู้ปกครองหรือชาวบ้านด้วยนะคะ ผลที่ได้รับก็คือมันจะสร้างองค์ความรู้อย่างยั่งยืนนะคะ แล้วก็เด็กๆได้รับประสบการณ์ตรง นอกจากนั้นแล้วก็เด็กๆได้ทำสื่อเรื่องหมวกกันน็อกนะคะแล้วก็ไว้ในห้องศูนย์การเรียนรู้ด้วยค่ะสำหรับวิทยาศาสตร์ด้านที่ 5 นะคะ การตอบสนองหลังเกิดอุบัติเหตุนะคะ เด็กที่คนใดก็ตามที่เกิดอุบัติเหตุเราก็จะมีการ ดูแลนะคะ แล้วก็มีการทำประกันหมู่ให้กับเด็กๆนะคะ แล้วก็เมื่อเกิดอุบัติเหตุเราก็จะได้รับการเยียวยานะคะ ผลที่รับจากการจัดกิจกรรมตรงนี้คือผู้ที่รับอุบัติเหตุเนี่ยก็จะ ได้รับการเยียวยานะคะ แล้วก็ได้รับความปลอดภัยนะคะ ค่ะสำหรับเรื่องของสถิติของการสวมหมวกกันน็อกหรือไม่สวมหมวกกันน็อกเนี่ยเราก็จะประชุมสภาเด็กนักเรียนนะคะในโรงเรียนแล้วก็จะมีการจัดแบ่งสำหรับนักเรียนให้ทำหน้าที่ในการตรวจเช็คนะคะว่าใครสวมหรือไม่สวมสำหรับคนที่ไม่สวมเราจะมีการติดตามนะคะเพื่อความห่วงใยดูความห่วงใยว่าเขาจะสวมอีกไหมนะคะดูแลพฤติกรรมของเขา